พนักงานขายเยอะมากจนแบบเฮ้ยอะเข้าไปเสร็จปุ๊บยังไงฮัลโหลทุกคนวันนี้ไม่ได้มาคุยเรื่องความรู้เกี่ยวกับ skin นะ แต่ว่าจะมาเมามอยเพิ่งได้กระเป๋ามาใหม่ทุกคน คืออังอะเพิ่งกลับจากไต้หวันใช่ไหม แล้วตอนอยู่ไต้หวันเนี่ยก็ไปเจอว่าเฮ้ยทำไมคนที่นั่นหิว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 คืออะไรคนที่นั่นน่ะหิ้วกระเป๋ายี่ห้อเนี้ยเยอะมากๆ แล้วย่านที่อังพักอะพอดีพอดีก็มีร้านนั้นอยู่ แล้วพนักงานขายเยอะมากจนแบบเฮ้ยอะเข้าไปเสร็จปุ๊บยังไงโดนมา3ใบ วันนี้ก็จะมาเมามอยเล่าสู่กันฟังนะ มาดูใบแรกกันก่อน น้องคนนี้ใช้ได้2แบบ ก็คือสะพายแบบอย่างนี้ได้ แล้วเขาจะมีสายยาวมาให้ด้วยนะ สายยาวเนี่ยสำหรับสะพายแบบ cross body ทุกคนลองมาดูข้างในกัน วัสดุเขาอะจะไม่ใช่หนังนะ จะเป็นแบบ PU ดังนั้นเราก็สามารถใช้ได้ด้วยความแบบสมบุกสมบันไม่ต้องทนุถนอมอะไรน้องเขามาก ของอังก็คือเลอะไปแล้ว1จุด ได้มาวันแรกเลอะเลยอะดูข้างในกันนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นผ้าแบบผ้านุ่มๆ มีช่องอะไรเรียบร้อย แล้วราคาก็คือน่ารักมาก อันเนี้ยถ้าอังจะมีประมาณแบบ 2,000 ไม่ก็ไม่ถึง 2,000 เวลาปรับสายนะ ก็คือแกะตรงนี้ได้เลย คืออังชอบตรงที่เขามีความแบบพอสะพายอย่างเงี้ย มันติดตัวพอดี องศาแขนตรงเนี้ยพอดีเลย ไม่พองเกินไป ไม่แฟบเกินไป แล้วเวลา cross body แล้วใส่กับพวกโค้ทหรือว่าอะไรหนาๆ มันก็พอดีตัว แล้วเขาปรับความยาวได้ด้วยทุกคน ดังนั้นไม่ว่าจะคนตัวเล็กหรือว่าคนตัวสูงก็สามารถใช้ได้ คือร้านเนี้ยของเขาเยอะมาก เยอะมากคือใช้เวลาอยู่ในร้านประมาณ2ชั่วโมง แล้วพนักงานขายเขาเยอะมากเพราะว่าขายดีมาก อันนี้อีกใบหนึ่งนะคะ อันนี้เหมือนจะแพงขึ้นมานิดนึง แต่ก็ประมาณนี้แหละ 2,000 2,000 นิดๆ น่ารักไหมทุกคน สีก็คือเป็นตัวอังมากๆ เรียกว่าสีอะไรอะสีเทาเหรอ สีเทาบวกทอง แล้วเหมือนเดิมว่าสายเขาปรับได้ อันนี้ก็คือสะพายแบบนี้ได้นะ ปรับได้3ระดับ อันนี้ก็คือแบบตรงประมาณสะโพก แล้วก็คิดก่อน <laughs> ก็คือใบนี้ยังไม่เคยใช้เลย ปรับได้3ระดับอะตอนนั้นเขาสอนอยู่ วิธีปรับก็คือ อ่ะคร่าวๆ จริงๆมันปรับง่ายนะทุกคนถ้าเกิดว่าเราคล่อง นี่เขาจะมีรูให้3รู เดี๋ยวเราลองปรับเป็นเลเวล2ดูละกันนะ เจอแหละเหมือนลูกเข็มขัด นี่ก็จะเป็นอีกความยาวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็สำหรับความสูงประมาณอังนะ 158 ก็จะเอาไว้ cross body ได้แบบนี้ เอ้ย มันพอดีเลยนะ คนที่สูง 158 บอกเลยว่า cross แบบนี้คือไซส์พอดีตัว บางทีถ้าเกิดว่าเราไปซื้อกระเป๋าแบรนด์แบบยุโรปอะเวลา cross แล้วมันจะยาวลงมา อย่างแบบของ Celine อย่างเงี้ย ถ้าเป็น cross body ก็คือมันยาวมากอะแล้วมันยิ่งทำให้ตัวเราดูเตี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบรนด์ของไต้หวันเลย ดังนั้นเขาก็ทำมาสำหรับสาวไซส์ของสาวเอเชียนะคะ น่ารักมาก อวดข้างในดีกว่า อันเนี้ยอังว่าอารมณ์มันเหมือนแบบพวก wallet on chain อะคือมีที่ใส่การ์ด ช่องข้างหลังช่องข้างหน้าแล้วก็ช่องซิปตรงกลาง ดังนั้นถ้าเกิดว่าใช้อันเนี้ยเราไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์ก็ได้ ก็คือเอาเงินยัดเข้าไปในนี้เลย เหรียญก็ยัดเข้าไปในช่องตรงกลาง แล้วก็มีช่องเล็กแอบๆข้างหน้าอย่างนี้ ลักษณะอันนี้เป็นแปะๆอ่ะ ใบที่2จบไปนะคะ แต่ก็ยังไม่หมดนะจ๊ะจำไม่ได้เหมือนกันว่ามีกี่สี เยอะอยู่ ชอบอะชอบความเป็นกล่องๆอะน่ารักมากเลย ใบที่3ใบสุดท้ายน้องขนมจีบนะคะ อันนี้ก็น่ารักมาก ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน เขามีมาให้เป็น ยังไม่อยากแกะ ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ สายสั้นแบบนี้ เอาไว้ถือแบบน่ารักน่ารัก แล้วก็สายยาว สายยาว อ้อนี่ เป็นแบบหัวเข็มขัดปรับความยาวได้ อันนี้ก็น่าจะใส่อะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ใบที่จุได้เยอะมากๆเนี่ย อันนี้รีวิวแค่นี้พอ ใบที่จุได้เยอะมากๆแล้วอังใช้ตลอดตั้งแต่ได้มาก็คือน้องใบนี้ ทุกคนดูข้างในพื้นที่แบบกว้างขวางโอโถง ถ้าเทียบขนาดอะน้องเขาจะคล้ายๆกับ Celine รุ่นอะไรนะ
หาหมูด้วย
รุ่นที่ทรงประมาณเนี้ย ถ้าดูเผินๆนะไซส์จะคล้ายๆกัน แต่ว่าข้างในของน้องคนเนี้ยเขาจะโอโถงมากกว่า ดังนั้นก็จะจุได้มากกว่า ด้วยราคาน้องเขาอะทำให้เราสามารถใช้โดยที่ไม่ต้องระวัง ไม่ต้องแบบมองค้อนเวลาคนมาเดินชนหรือว่าอะไรหกใส่ เราสามารถใช้ชีวิตได้แบบสบายๆ ถ้าใครได้ไปไต้หวันนะ ลองไปดูร้านนี้นะคะ ยังไม่ได้บอกชื่อร้านใช่ปะ Robin May ใครเคยใช้บ้างอะมีใครชอบเหมือนอังไหม ถ้าใครชอบยังไงเคยใช้รุ่นไหนก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้นะคะ